สวัสดีครับเพื่อนๆ ห่างหายจากการรีวิว Dewalt ไปนาน วันนี้ผมมีตัวหนึ่งจะมารีวิว นั่นก็คือเลื่อยชักไร้สายนะครับ ซึ่งจริงๆเลื่อยชักไร้สายผมนิยามเองเลยว่าเป็นเครื่องมือ แทบจะเรียกได้ว่าเป็นชิ้นที่สองต่อจากสว่านที่เพื่อนๆควรมีมาก และมันสามารถใช้ได้หลากหลายสุดๆไปเลย ตัวนี้เป็นรุ่น ดี ซี เอส สามหกเก้า นะครับผม อย่างที่เห็นคือเรามีเลื่อยชักหลายแบรนด์มาก และทำไมถึงผมยังเลือกตัวนี้เข้ามาประจำการเพิ่ม เหตุผลเพราะว่าเขาเป็นทรงที่ผมชอบมาก ตอนแรกก็ไม่ได้ซีเรียส ตอนแรกก็ไม่ได้คิดจะซื้อเพราะมีหลายหลายตัวอยู่แล้ว แต่ผมได้ไปลองจับของทีมงานแล้วพบว่ามันน่าใช้มากๆ ทำให้ทนไม่ได้ หกทับหก ก็เลยจัดมาตัวหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวเราไปลองดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ เช่นเคย ผมแกะมาดูแล้ว แล้วก็เสียบไปดูแล้วว่า ว่ามีอะไรบ้าง อ๋อ ผมสั่งมาพร้อมไอ้นี่นะ หัวต่อ หัวต่อสำหรับไขควงกระแทก อ่า จริงๆเพื่อนๆควรมีเก็บไว้ ไอ้นี่ชุดละร้อยกว่าบาท มันต่อได้สามไซส์เลย ผมสั่งมาพร้อมกัน เขาเลยยัดเข้ามาในกล่องเดียวกัน เดี๋ยววางไว้ก่อน อ่า ชัดเจนครับ ในกล่องก็ไม่มีอะไรมาก มีมีคลิป belt อันนึง ในกล่องก็มีคลิป belt อันนึงนะฮะ แล้วก็ตัวเครื่องใบรับประกันว่ากันไป เก็บกล่องไว้ก่อน โอเค มาดูตัวกัน นี่คือไซส์ของเขาครับเต็มๆ ผมเป็นคนที่ชอบเลื่อยชักรูปทรงนี้มาก เหตุผลคือมันพอดีกับมือ เพื่อนๆคิดภาพออกใช่ไหมฮะ มันพอดีกับมือที่แบบมันพอดีกับ ergonomic ที่เพื่อนๆสามารถตัดมือเดียวได้ มีไม่กี่ตัวนะ มีของ Milwaukee แล้วก็ของ Makita แต่ Makita ถ้าเลือกทรงนี้จะเป็นรุ่นเล็ก ถ้าเลือกทรงนี้จะเป็นรุ่นเล็กเลย ฉะนั้นผมก็เลยเลือกที่จะใช้ของ Milwaukee ซะส่วนใหญ่ แต่ Milwaukee ถ้าเป็นตัว สิบแปด โวลต์จะหนัก หนักพอสมควร ผมก็เลยต้องหาตัวเบากว่านั้นหน่อย ก็มาจบลงที่ตัวของ Dewalt อ่าฮะ ก่อนจะไปไหน เช่นเคย เดี๋ยวเรามาดู Build Quality ของเขากันก่อน เริ่มจากตรงส่วนหัวนะฮะ ส่วนหัวเป็นส่วนหัวที่ผมชอบ คือบ่าตัวเนี้ยขยับได้ เพื่อนๆเห็นไหมฮะ มันจะขยับได้ แต่แน่นไปหน่อยนะ แน่นไปนิด จริงๆถามว่าทำไมต้องขยับได้ ผมแอสซูมให้ดู สมมุติคุณมีพื้นผิวงานแบบนี้ แล้วคุณจะตัด เห็นไหมฮะ มันจะเรียบไปกับพื้นผิวงานได้เลย สมมุติว่าเปลี่ยนองศาสักหน่อยหนึ่งอ่ะเป็นองศาเป็นอย่างนี้ ปึ๊บ เห็นไหม เพื่อนๆอาจจะอยู่ตัดในหลายๆองศา คือเลื่อยชักตัวนี้ของชอบของเขาเลยคืองานรื้อถอนกับงานที่เพื่อนๆไม่ต้องการความตัดที่เป๊ะ อ่า ยกตัวอย่างสมมุติเพื่อนๆจะตัดไม้ไผ่ ตัดไม้ไผ่สักห้าท่อน แต่คือ จริงๆอยากเอาเมตรนึง แต่แค่อยากจะซอยจากความยาวทั้งหมดนะ ให้มันสั้นลงเฉยๆอะ เพื่อนๆใช้เลื่อยชักแบบนี้ วางกดจับปึ๊บปึ๊บ ตัดออกตัดออกตัดออกมันจะเร็วมาก แต่ถ้าเป็นทรงอื่นมันจะจับได้ลำบาก คิดภาพออกไหมฮะ ก็เป็นอย่างนี้ แล้วพอเพื่อนๆมีกาดตรงเนี้ยที่มันขยับได้อะ มันโอเค กาดข้างบนก็เป็น โลหะธรรมดาที่ผมไม่ชอบเลยคือมันเป็นสีดำ คือมันสวยนะ แต่เวลาเราใช้งานไปมันจะถลอก เราจะขายมือสองยาก <laughs> นั่นคือเหตุผล อ่าฮะ ส่วนข้างหน้าของเครื่องตรงนี้ เป็นยาง ตัวเนี้ย สีดำตรงนี้เป็นยาง cover หมดเลย เออดี เผื่อมีการกระแทกแบบ ต้องไปชนหรือต้องอะไรอย่างเงี้ย มัน มันโอเค และที่ชอบที่สุดคือตรงนี้ เพื่อนๆบอกนี่คุณชอบอะไรของคุณเนี่ย คือ คือเขาเล่นเป็น layer ไง <laughs> เห็นไหม ผมว่าสวยดีนะ ดีไซเนอร์เขาเขาเก่งดีนะเนี่ย เห็นไหม ก็คือเหมือนจริงๆเรามาจบแค่นี้ก็ได้ไง แต่เขาเลือกจะเพิ่มยางตรงนี้อีกแผ่นหนึ่ง เพื่อให้มันดูเป็นแบบ เป็นเหมือนแซนด์วิชอะ เฮ้ย เจ๋งเจ๋ง ตรงหัวตรงนี้น่าจะมี แอล อี ดี มีไฟ อ่า ตัวเครื่อง body เป็นพลาสติกสีเหลืองครับ แข็งแรง โลโก้ Dewalt ปั๊มนูน เช่นเคย ตามมาตรฐาน มียางกันกระแทกตรงนี้กับตรงนี้ เผื่อเพื่อนๆวางกับพื้น ใช่ไหม เห็นไหม ถ้าวางกับพื้นยางก็จะสัมผัสก่อน อ่า ดีไซน์ดี ดีไซน์ดี เอ้ย ตัวล็อกไก ตัวล็อกไก มีมาครบ ด้ามจับ เป็น grip เช่นเคยของ Dewalt ก็คือเซาะร่องมาเรียบร้อยสวยงาม เป็นมอเตอร์ brushless แล้ว เพราะเดี๋ยวนี้เป็น brushless กันหมดแล้วอะคุ้มนะ เออ ก็เอาจริงๆ คือตามปกติเลย ตามมาตรฐานของ Dewalt เลย อืม กระชับดีอะตรงนี้เป็นยาง ตรงนี้เป็นยาง เป็นยางหมดเลยอะ ค่อนข้างโอเคนะ แล้วก็ข้างล่างก็เป็นแบต ซึ่ง อันเนี้ยดีไซน์เนี้ยค่อนข้างดี ทำไมถามว่าค่อนข้างดี คือตรงขั้วแบตอะถ้าเพื่อนๆเห็นนะ มันจะสั่นๆเห็น เนี่ยครับ มันจะขยับเขยื้อนได้หน่อยนึง เหตุผลที่เขาดีไซน์มาอย่างเงี้ย เวลา เวลาเพื่อนๆใช้งานนะครับ ตัวเครื่องตัด ตัวเลื่อยชักแบบเนี้ยมันจะสั่น เวลาเพื่อนๆตัด มันจะสั่น และสั่นน่ะขั้วแบตมันจะหลวม เขาก็เลยดีไซน์ให้ตรงเนี้ยมันขยับได้หน่อยนึง ฉะนั้นเวลาแรงสั่นสะเทือนมันก็จะไม่ส่งผลต่อขั้วแบตโดยตรง มันก็ยังขยับได้หน่อยนึง ดีไซน์นี้ดี ตัวเครื่องถือว่าอ้วนหน่อยนะ อวบๆหน่อย แต่ที่ผมชอบคือ sizing ของเขา เดี๋ยวผมหยิบให้ดูแป๊บหนึ่งนะ อ่า ผมมาเทียบกับเจ้าตัวนี้ อันนี้คือ หกศูนย์หนึ่ง ป่ะ ใช่ นี่คือ หกศูนย์หนึ่ง เป็นไขควงครัชที่ ผมใช้คำว่าดีที่สุด เท่าที่ผมเคยใช้งานมา เดี๋ยวมารีวิวให้ฟังว่ามันดีขนาดไหน นี่คือน่าจะตัวเล็กแบบเล็กจุ๋มจิ๋มมากๆ ดูขนาดมือเลยฮะ เนี่ย เพื่อนๆเห็นไซส์ไหม แล้วตัวนี้ดูเล็กเลยอะ ทำให้ตัวนี้ดูแบบเล็กมาก ถ้าเทียบกับแบตผมเอา ผมเอามาเทียบกับแบต สี่แอมป์นะ เพื่อนๆเห็น เห็นไหมฮะ ขนาดของเขาว่ามันแบต สี่แอมป์เองอะ ดีมากเล็กมาก คือเหมาะกับ เพื่อนๆที่ใช้ในงานบ้านอย่างผมมากๆ แล้วก็เหมาะกับซื้อให้คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าดูแลสวนตัวเองเล็กๆ ตัดกิ่งได้หมด แถมธรรมดาไม่ได้ เขายังรื้อถอนได้ด้วย คือแค่ตัดกิ่งไม้หรืออะไรพวกนี้ก็คุ้มแล้ว แต่มันไม่ใช่แค่นั้นไง มันสามารถตัดเหล็ก อ่า หุย รั้วตรงนี้เกะกะจังเลย ตัดทิ้งอย่างเงี้ย เขาทำได้ นี่ พอใส่แบตไปแล้ว อันนี้เป็นแบต สองแอมป์ป่ะ หนึ่งจุดห้า หรือสอง เออ สองแอมป์เนี่ย ไซส์แค่นี้เองอะ เล็กมาก เล็กมาก ผมใช้คำว่าเล็กมาก ดู เดี๋ยวขยับกล้องให้มันดูวายกว่านี้หน่อยนะฮะ อ่า ได้มุมกล้องที่วายขึ้นกว่าเดิมแล้ว เนี่ยครับ เพื่อนๆดูไซส์สิ เห็นไหม แบตยังดูแบบ เฮ้ย แบตดูใหญ่เลยอะ นี่คือ สอง แอมป์นะ ถ้าผมใช้แบบ สี่ แอมป์ ห้า แอมป์เนี่ยมันจะไซส์ใกล้ๆกัน ดูดิ เห็นไหม คือขนาดมันสวยงามมาก เหมาะกับให้คุณพ่อคุณแม่ดูแลสวนมาก แล้วมันทำงานได้เยอะมากเลย ไหนเดี๋ยวดูความสว่าง แอล อี ดี ซะหน่อยนึง นะ ใช้งานได้ เห็นป่ะครับ มี แอล อี ดี ตรงปลาย ให้เห็นชัดเจน โห เสียงเขาแรงไม่ใช่เล่นนะเนี่ย อืม ไม่ธรรมดา อ๋อ อีกอย่างที่เจ๋งก็คือระบบเปลี่ยนใบของเขาเป็น เข้าใจง่ายครับ บิด ล็อกใบจบ ง่าย ดูแลง่าย ชัดเจน ซีลยางมีปิดหัวครบ โอเค เดี๋ยวเราไปลอง field test กันดูฮะ ว่ามันน่าสนใจขนาดไหน ไปครับ และเราก็เช่นเคยนะครับ มาข้างบ้านผมเป็นแหล่งรวมแห่งของ test เล่น อันนี้จะเป็นขาโต๊ะเก่าๆ เพื่อนๆจะสังเกตได้ว่ามันตัดได้ค่อนข้างเร็วเลยนะ แต่ไม้เขาอาจจะแห้งกรอบไปแล้ว ก็เป็นเหมือนเพื่อนๆเห็นไม้ที่ใช้ก่อสร้างอะไรอย่างเงี้ยครับ น่าจะเป็นไม่ใช่ไม้เนื้อแข็งมากด้วยแหละผมว่านะ ก็เลยเร็ว เพื่อนๆดูความเร็วมัน อีกอย่างหนึ่งก็คือพวกต้นไม้ที่ผมอยู่ในพื้นที่นะ ตัวเนี้ยจะเป็นเหมือนตอตอเขาหน่อย อาจจะจริงๆอันนี้ดูยังไม่ตายด้วยนะ เพราะว่ามีผมไม่แน่ใจอันนั้นคือต้นไม้มะพันหรือว่าอะไร แต่ด้วยความที่มือหนึ่งผมถือกล้อง และอีกมือหนึ่งผมใช้ตัด ก็เลยไม่ได้จับทะมัดทะแมงแบบสองมือกดหัว มันก็เลยดูอาจจะสั่นเยอะไปนิดนึง แต่ผมบอกได้เลยว่ามันค่อนข้างสบายมากๆครับ แล้วนี่เรามาเจออีกตอนหนึ่ง ตอนนี้ถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกเร็วมาก คือเราตัดพัวเดียวขาดหายไปเลย เห็นไหม เพื่อนๆลองดูความสั่นสะเทือน นี่คือมือหนึ่งผมถือกล้องนะครับ แล้วมือหนึ่งผมก็ตัดแบบมือเดียวอย่างนั้นนะไปเรื่อยๆ และนอกจากที่เขาจะตัดไม้ได้แล้ว มันใช้ตัดเหล็กได้ เพื่อนๆดูความนิ่งของมันเนี่ย จริงๆคือท่าที่ถูกต้องอาจจะคล้ายๆแบบนี้ เอามือไปจับที่คอหน่อย ของตัวมิวตัวคอจะยาวกว่าหน่อยนะ แต่ตัว Dewalt ก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นประเด็นมากอะตัดง่ายสบายไม่มีปัญหา แต่ต้องเปลี่ยนใบนะครับ ใช้ใบตัดไม้มาตัดเหล็กไม่ได้นะ พังพอดี อันนี้ผมลองตัดไผ่ก็คือจะทำเป็นที่ที่ค้ำต้นไม้ เพื่อนๆจะสังเกตได้ว่ามันดิ้นค่อนข้างมาก อย่างที่เราเคยรีวิวไปในอันที่แล้วที่เป็นกรรไกรตัดกิ่ง เนี่ยครับไผ่มันจะไซส์ประมาณขนาดเนี้ยอ่าจริงๆต้องเหยียบหรืออะไรให้มันแน่นกว่านี้ จับให้มันแน่นกว่านี้ ถ้ามือเดียวจับเนี่ย มันค่อนข้างจะดีดพอสมควร แต่ถามว่าตัดได้ไหม มันตัดได้ เออเลื่อยชักมันคืออเนกประสงค์ที่สุดแล้วในความคิดผมนะฮะ ในการที่จะมีติดไว้สักตัวเนี่ย ผมว่ายังไงได้ใช้แทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม ส่วนที่เหลือที่ชอบอย่างเช่นอันนี้ คือตัวเขาเองสามารถตั้งด้วยตัวเขาเองได้ เพื่อนๆใส่แบตเมื่อจะเป็นสี่แอมป์ ห้าแอมป์ สองแอมป์ ตั้งได้หมด แล้วก็ยางที่ผมบอกเพื่อนๆเห็นไหมฮะ ที่มันที่เขาทำทำบ่ารับมาด้านหน้ากับด้านหลังที่เป็นต่อมๆ เห็นไหม มันจะแบบ นูนมานิดนึงเอ่ออันนี้อันนี้เห็นไม่ชัดว่ามันแบบมันปกป้องตัวเครื่องคือเราซื้อเครื่องมานะเราก็อยากให้มันใหม่เนี่ยอันเนี้ย จะเห็นชัดเห็นไหมครับมันก็จะลอยๆอยู่นิดนึงไอ้ตัวบ่าข้างหน้าผมว่าเขา ไม่รู้เขาทำมาเพื่ออันนี้หรือเปล่านะแต่ เออใช้งานได้สวย มีมีลักษณะเป็นแซนด์วิช แต่สวยใช้งานได้และปกป้องเครื่องได้ผมพอใจมากๆเลยครับ โอเคครับเพื่อนๆหลังจากที่ field test ไปเรียบร้อยแล้ว ผมบอกได้เลยว่าน่าจะเป็นที่หนึ่งของเลื่อยชักในใจผมตอนนี้เลย ทีเดียวใช่ใช่ใช้คำพูดนั้นได้เลยเพราะว่าจริงๆผมชอบทรงนี้มากๆอยู่แล้วเคยพูดในมิวอกกี้ทีนึงแล้ว ว่าชอบแต่มิวอกกี้ดูค่อนข้างใหญ่แต่ตัวนี้มันกระชับมือกว่าหน่อยนึงแล้วก็เล็กกว่า ฉะนั้นที่สำคัญคือมันถูกกว่าด้วยตัวนี้สนนราคาอยู่ประมาณ เท่าไหร่อ่ะ สี่พัน ป่ะ สามพัน หรือไม่ก็ สี่พัน กลางๆเนี่ยประมาณเนี้ยไม่แพงมากอ่ะถ้าเป็นมิวอกกี้นั้นนู่นโดดไปเลย ห้าหกพัน ซึ่งก็ เจ๋งมาก Dewalt ก็เป็นแบรนด์ อันดับต้นๆอยู่แล้ว ไม่ลังเลเลยครับที่จะบอกว่าตัวนี้ผมว่าแนะนำถ้ายังไม่มี ซื้อตัวนี้เก็บซื้อตัวนี้ใช้ได้เลยไม่มีข้อกังขาอะไรทั้งนั้นเขาทำงานหนักได้ แต่อาจจะไม่ได้นานมากแต่ทำงานเบาๆได้สบายถือสบาย มีที่เกี่ยวคล้องเข็มขัดเรียบร้อย ไม่ต้องเป็นห่วงใช่แถมประกันอีกสามปีฉะนั้นพอคุณมีประกันเข้ามาบวกด้วยกับราคาและความอเนกประสงค์ผมบอกได้เลยว่านี่น่าจะเป็น ท็อปที่สุดละ ของใจผมตอนนี้ที่ผมชอบนะ อ่าเพราะผมชอบทรงนี้อยู่แล้วไง ถ้าเพื่อนๆชอบทรงอื่นคือมันหลีกเลี่ยงไม่ได้แต่ผมชอบทรงนี้มากๆก็น่าจะจบสำหรับเจ้าตัว ดี ซี เอส สามหกเก้า ลองหาซื้อกันดูครับของไม่ขาดตลาดง่ายๆ แต่ผมใช้คำว่าผมเห็นหลายท่านตามหาตอนที่ผมไปงานสถาปนิกคือ เอ่อแปดในสิบ ของคุณพ่อคุณลุงที่มา ถามหาเลื่อยชักทั้งนั้นฉะนั้น ผมมา confirm ว่ามันดีจริง แซงหน้าทุกอย่างแถมด้วยราคาด้วยประกันนี้จบ โอเคครับก็น่าจะจบเพียงเท่านี้สำหรับเจ้าตัวเลื่อยชักของ Dewalt เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นตัวไหนต่อไปเดี๋ยวเราไปลองติดตามชมกันครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ